อันนี้กระทะแรกเนาะ อ๋อ ข้าว อันนี้กระทะแรกเนาะ วันนี้จะปามาดูเปิ่นเนี่ยไข่กระทะ เออ อ่ะเนี่ยเลย โอ้ใส่เนยขนาดนี้เลยอะ
เนยสดมันเป็นอย่างอะเนยเนยโลเนี่ยเป็นห้องอะไรอะ ไขมันโลอะ
อ๋อ
แล้วแต่เขาไปซื้อ วัสดุมาทำประกอบอาหาร ถ้าเน้นสุขภาพก็ต้องไปเลือกที่มัน low fat low oil
อืม โอ้ ใส่เนยแล้วก็ใส่ไข่ เคยไปกินที่เชียงใหม่เตอเดี๋ยว
อืมทำเองอะง่ายดี
ต้องไฟอ่อนไฟแห้งนี่
ไข่อ่อน
อ่อนขนาดนี้
ใช่อ่อนมากๆแล้วเดี๋ยวเขาก็อบเอา
ใส่หมูยอ
มักน้อยก็ใส่น้อยมักนักก็ใส่นัก
เอาอย่างใส่เขาใส่เป็นอย่างก็ได้กะหรือว่าจะได้
เจ้าแล้วแต่ชอบ
แต่มันต้องเป็นของมูนี่ก็
นะแล้วแต่เนี่ยอยากชอบอย่างอื่นก็ได้แต่ส่วนมากเขาก็จะเน้นเนี่ยกะ หมูบดเนาะ
หมูบด
อืมอันนี้เป็นมักกุนเชียง
หมูยออันนี้กุนเชียง
เมียมักกุนเชียง
อืม เอา
ตะกี้ของสามี
ตะกี้เป็นหมูสับ
อ่าเน้นหมูสับ เขาก็ยกให้สวยงาม
สวยงาม
ตามด้วยหมูสับ นี่เอาหมูค่อยมากนะ
เข้าแล้ว เรียง สวยงามขนาดฮะ สวยงาม
เน้นเครื่องปรุง
สุขภาพ
แล้วก็ใส่ ใส่ชอบแครอทก็ใส่แครอทน้อยๆตามด้วยผัก ต้นหอมให้สวยงาม
เอาแล้วผมต้องปรุงรสเหมือนสักอย่างแล้วกะ
ตอนกินเขาก็เหยาะซอสกะ
อ๋อแล้วแต่
แล้วก็ ปิดฝา
ปิดฝาไว้
อืม
อ๋อ ถ้าเราชอบไข่ อ๋ออันนี้อันนี้ บ่ค่อยสุกเนาะ นี่ยังไข่แดงยังนี่อยู่นี่อ่ะปิดไว้ไหม
อ่าถ้าชอบซุปก็ต้องใส่หมู
อ่ะ ตรวจ
โอ้
เอายัง
แล้วพอข้างนี่หน่อยนึง
พอแล้วกะ ตัวไข่แดงเนี่ยกะ
อืมใส่จะถุงหน่อย นี่ ไข่ขาวตรงนี้มันซุกนะ
เอาไข่ขาวสุกหน่อยเอาไข่แดงสุกหน่อยอะ
อืม ไข่แดงแล้วแต่มะตูมก็อีกอร่อยนี่มะตูมมาหรอก
อืม เอาไข่ขาวสุกหน่อย
ใช่
เดือดอ่อนๆละ
อืม
สีสันสวยงามน่ากินขนาดนี้
อ๋อ
เมื่อกี้เขาตอกไข่ใส่ทีหลังเนาะ
ใส่ข้างแรกเลยจ้ะ
อ๋อใส่ข้างแรกอะ
ใส่ข้างแรก
ขนาดไทยยังงงอยู่ เดี๋ยวลูกเบามาเนี่ยแหมหม้อ
อ่ะ
ซื้อมากี่กระทะเนี่ยนี่ นี่ซื้อมาเนี่ยไข่กระทะโดยตรงเลยกะ
เนี่ย เออ
หม้อนี่
อ่าเนี่ยให้ลูกสาวกับลูกบ่าวสองคนคนละอันื
อืม อ ม
คิดหน่อยน้อย
แต่ที่เขาขายจะกระทะน้อยกว่านี้น่ะเนาะ
แม่นเปิดไปซ่อซื้อแล้วมันมีอ่ะ
อ๋อ
เลยได้แบบนี้มา แล้วแต่มันต้องไปซื้อบนวคอ่ะ ถ้าบนวคมันมีนะประมาณ เนี่ยไปซื้อบ้านดูเมืองใหม่ถ้ามีอย่างด่วนก็ไปซื้อบ้านดูเมืองใหม่มันก็เลยไม่ค่อยมี
ว่าคอที่ไหน
ก็ร้านฟินแลนด์ฟินแลนด์ปากทางนั่นแน่
อ๋อฟินแลนด์นั่นมาขายสปาอะไรกะ
ทุกอย่างตัวอยากได้อย่างมีหมดอะอุปกรณ์เนี่ย
อ๋อ ร้านใหญ่เหมือนกันนะเนาะ
ขาตั้งมือถือยังมีเลย
อืม
แต่เราต้องพอดีๆนะ หาละงามอ่ะ
อืมสวยงาม จะต้องไปถ่ายรูปกัน
อ่ะได้ละอ่ะ พอแล้วก็จะกินแล้ว
พอแล้วกะปิดแก๊สแล้วกะ
เออ
ปิดแก๊สเดี๋ยว
ใส่พริกไทย
ใส่พริกไทย
พริกไทยแม่เอง
พริกไทย อ๋อโอ้โอ้อย่ามาตำใส่โต๊ะนี่
พริกไทยเม็ด นี่หยอด
เยอะ
ไม่ต้องใส่เยอะจะเค็ม
อื
ซัว
ม
อืม
อร่อย
การ คำแรก
จัดการ
โอ้ไข่เยิ้มๆเลยประวัน
อืม
ว้าว
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้เยี่ยมแต่เฮ้ย
อืม
อืม
อร่อย
สุดยอด
เอาไหม
แล้วอี ไอ้หยังก็ เออไอ้กุ้งเชียงมันจะสุกก่อนน่ะ
ปัญญาซุปทั้งหมดก่อนแล้วไง
อ๋อแค่เฮาเมานี่มาได้
อืม
อืม เป็นไงอร่อยชูนิ้วด้วย
อืมกินบ่
อร่อยมากอืม
สุดยอดอะฝีมือตัวเรา
เออ ชิมเองกินเอง
ใช่ มันติดกระทะเพราะว่าเขาใส่เนยไงเหรอ
อ๋อ
ถ้าถ้าเขาใส่เนยมันจะติดกระทะ
อืม
ไฟอ่อนนะอย่าลืมนะ
อาหารเช้า
อืมอาหารเช้า ครบครบโปรตีน
ครบแต่เนาะ
อืมพักนิดหน่อย
หมูสับ เอาใส่ผักอย่างอื่นแต่นี่ก็คือตามสูตรไปมันเนาะ
อืมอืมแล้วจะเนี่ยตามสูตรแต่ถ้ามัก
โอ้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 
ใส่อย่างอื่น